สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม
โบราณมากเลยอินเดียนาโจนใช่ป่ะ โคตรโบราณเลย
น้องทางหูรู ทางทางฮูรุฮูรุทางทางทางดูรูรูทางทางฮูรุฮูรุนะคะ วันนี้จะพาไปร้านสะดวกซื้อช้อปปิ้งกันนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต วันนี้ซื้ออะไรดีเรามีสัตว์เลี้ยงเพราะเขาแจกฟรี ไม่แจกฟรีก็ไม่ได้หรอก เอาอันไหนดีอ่ะอันนั้นกินไปแล้วอ่ะ งั้นขอซื้ออาหารให้น้องก่อนเลยกัน ให้สัตว์เลี้ยง สองร้อยเองถูกกว่าอาหารคนอีก และก็อันนี้ สามร้อยว้ายตายแล้วแพงจังเลยอ่ะ ออกไป รสชีสข้าวโพด น้ำ น้ำสไปซ์สองร้อย และก็ ขอเป็น มาม่า หรือว่าตัวยกป๊อกกี้ดู ตัวป๊อกกี้ด้วยกัน แล้วขออีกอย่างหนึ่งเอาเป็น ปลาดิโน อ๋อข้าวปั้นนี่ก็มี นั่นเอาเป็น นี่ ไปกันเลย เอาเฮ้ยโฆษณามาจากไหนเนี่ย อาจจะมีโฆษณานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมอะไรมาเนี่ย เฮ้ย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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุ้ย ปะแซ เอา เฮ้ย ไม่ได้เล่นเลย แล้วก็จะมีน้องแมวโผล่มา ดื้อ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  ถ่ายรูปเลยแชะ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  แชะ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  แกอาหารน้อง กินตัวยาป๊อกกี้ก่อนเพราะว่า หิว กินด้วย กินนี่ด้วยไม่ติดใจยำ ยำ กินน้ำก่อนคอแห้ง เสร็จแล้ว เฮ้ย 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 เกม เกมบั๊กปะเนี่ยเอ้ย เกม ไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่า เอาไม่ต้องแล้ว ตึ๊ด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  ร้อยพัน มีแค่สามพันเองอ่ะ <coughs> เฮ้ยนี่ไงไก่งวงเนี่ย ไก่งวง เอาไปกินได้ ชื่ออะไรดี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  เชื่อไหม ตึ๊ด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  เราซื้อแล้วสองชุด ตึ๊ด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  อันนี้ เพราะมันถูก โอ้ไม่ตังโอ้ไม่ก็ อูเลดู เสร็จแล้วจ้า บ๊ายบายนะแค่นี้นะ เอ๊ะแป๊บนึง ไปละ ไปต่อเกมอื่นกัน มาต่อเกมที่สองเกม Super Stars เกม Super Stars Star Horror I just wanna take for yourself honey. Oh no, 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 no. Oh no, it goes on your his home. นางฟ้าหามหาสมุทร ตายแล้ว ซื้อแอนรับได้เลย ว่าตายแล้ว อะไร เจจาริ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 ปะปัน นั้น ไม่เอา เสื้อผ้าเหรอ แต่ชุดกระต่ายมันน่ารักอะ แต่รอ รอ รอถึงนครจะรับไปแน่ ไม่เอาตัวนี้ จะถึงวันคริสต์มาสนะ ขอเลือกสีเมืองสีเขียวและเอาเป็น สีดำ เอ๊ะสีส้มดิ โอคาเนะคาเซกุโอเรราราสตาโอคาเนะคาเซกุวัตชิวาสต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 า คิรุคิรุวัตชิวาสตา นั้นก็ มาดู
ว่าเราจะได้เป็นอะไร เอ้ย กดอัดหน้าหนูทำไม จกะจกะจอมจกะจอมจกะจกะ เขาเรียกไป เลย ตัวเลย ใครใครมาไอ้นี่ เหลืออยู่นิดนึง อืมอืมทุกคนวันนี้เนาะ ก็จะกินคนให้ได้มากกว่าสองคน ก็คือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปทั้งคันเลย ดีไม่ดี เฮ้ยไม่มีใครหรอ ลูกขอทำไมเนี่ย เราขอส่ง อีแตะให้กับ ที่จริงจัง ไม่ทันแล้วแล้วกด report ไปแล้ว
ได้กี่ทุ่มเนี่ย
สองทุ่ม ผมรู้สึกว่าผมสงสัยสีม่วงนะผมจะกินสีม่วง
ไม่ต้องไปหน้าเวทีนะ
ไม่ไปหรอก
ยิงกัน
แต่จะหมดความหวังแล้ว
ไม่ได้ไปละ
อ้าว เอาไหมเขาเปิดงาน
ฟ้าร้อง
จุดพลุเปิดงาน
กูบ้านดิ ร้องฟ้าร้องเถอะ
ฟ้าร้องคำราม ก็เสียใจ
เย็น
แล้วว่าความหวังเราหมดแล้วแหละ ตอนเย็นก็ตกไปทีนึง I wanna keep I wanna fly อยู่ไหนเนี่ย ไม่ออกไม่ต้องออก ออกไม่ดื้อ เฮ้ย มันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก ทำไงดีวะ ไม่เห็นหรอกมั้ง ก็มาสมบัติกันได้เกิดได้สมบัติ ตึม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  เฮ้ยเฮ้ยนี่สีเขาเดินตามสีเขาเดินตาม คุณเดินตามผมเท่ากับ คนที่อยู่ในท้องผมกด report เพราะคุณเป็นคนฆ่า เหมือนได้กดแล้วว่า นี่นี่เรากินไปสองสี แสดงว่า สีขาวไม่กับสีเขียวเป็น เอาดอกไม้ได้อีกนะ ใครโชคดีนะ อุ้ยฟ้าแรงทุกคนปิด